أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะทรงสร้างผู้แทนหรือ Khalifah บนผืนแผ่นดินนี้ จากประเด็นปัญหาหลายๆอย่างในสังคมหรือโลกปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางสังคม หรือแม้กระทั่งปัญหาทางศีลธรรม สมาพันธ์นิสิตนักศึกษามุสลิมแห่งประเทศไทย เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าทางออกอันหนึ่งที่จะช่วยในการแก้ไขปัญหาอันนี้ก็คือโดยการที่จะต้องฟื้นฟูเหล่าบรรดา Khalifah Khalifah ทั้งหลาย เพื่อให้มากลับทำหน้าที่ของตัวเองที่แท้จริงนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางสู่สถานีรถไฟที่ลาสเวกัสนะคะ เพื่อจะขึ้นรถไฟมุ่งสู่สีชังกันนะคะ
I wonder why you and me fight each other. Don't you see the similarities between us? Take a minute and see yourself in the mirror. You look like me, those eyes, lips, you can't deny. Have you thought about why we look the same? Why we feel the same? Don't tell me it's by chance. Oh, you're my brother, you're my sister, we're one big family. Oh, oh, you're my brother, you're my sister, just one big family. It doesn't matter.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขณะนี้บรรดา Khalifah Tour ได้ถึงที่สถานีศรีราชา แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอรถที่จะลำเลียงบรรดา Khalifah ไปที่เกาะลอย แล้วก็ลงเรือไปที่หมายก็คือเกาะสีชัง
Have you thought about why we look the same? Why we feel the same? Don't tell me it's by chance. Oh, you're my brother, you're my sister, we're one Big family. Oh, oh, you're my brother, you're my sister. Just one big family, family. I care about you, and I wish you could realize there's no difference between us two. We're part of one family.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรม Walk Learning นะคะ เราจะให้ทุกกลุ่มนี้ไป ดูสภาพของสังคมที่นี่นะคะ โดยอาศัยเกมต่างๆ ตามคำใบ้ปริศนาในซองค่ะ
Oh, you're my brother, you're my sister. We're one big family. Oh, you're my brother, you're my sister. Just one big family. Oh, you're my brother, you're my sister.
ตอนนี้ทางพี่ๆสตาฟนะคะได้ให้แต่ละกลุ่มมาค่ะ ทำภารกิจนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งภารกิจยังเหลือภารกิจที่สองตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ
You're my brother.
คำถามเขาถามว่าอะไร
ก็ถามว่ามานี่เพื่ออะไร
Just one big family.
ร่วมกันได้ละหมาดร่วมกัน มันทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นมากมากกว่าค่ายอื่น ความรู้สึกอบอุ่นแล้ว
อ่านอายะหนึ่งเจอ บอกว่า ความรู้ของคุณอัลลอฮ์จะสอบสวนในวันกิยามะห์ว่าคุณเอาความรู้ของคุณเอาไปใช้งานในเรื่องศาสนายังไงบ้าง ถ้าคุณตอบเกี่ยวกับโลกดุนยามาลาอิกะฮ์จะเอาหน้าของคุณจุ่มลงในไฟนรก แล้วก็มันก็แบบ มันก็ มันก็แบบอธิบายไม่ถูกอะฉันเหรอ จะโดนเอาหน้าจุ่มลงไฟนรกแล้วสภาพนั้นฉันจะอยู่ยังไง ทั้งนั้นที่ฉันเรียนมาตั้งหลายทั้งศาสนาสามัญและความรู้ของฉัน มันมันไม่ได้ไปช่วยพี่น้องอะไร อะไรสักอย่างอะไรเนี่ย แล้วก็ก็คิดก็ตอบตกลงเพื่อนว่าเออจะมาค่ายแล้วก็ พอมาค่ายลงฐานแรกเดินเจอ ไปบ้านมุสลิมคนหนึ่งเห็นสภาพเขาแบบมันแย่มากอะ แล้วฉันนี่หรอ ที่พระองค์ ที่พระองค์มอบหมายให้ฉันมาอยู่บนโลกนี้
ผมครับก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่จุดประกายของมุสลิมีและก็มุสลิมะในการทำงานได้แบ่งได้แชร์ความคิดระหว่างบางทีไอ้เรื่องที่ผู้หญิงมองเนี่ยผู้ชายจะไม่มองไอ้เรื่องที่ผู้ชายมองผู้หญิงอาจจะ เว้นตรงนั้น นะครับซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสนมทเรานะครับที่จะสร้าง ให้มุสลิมะเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการ เป็นผู้นำในสังคมนะครับ
ก็รู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่ได้ นานๆครั้งนะคะได้มาพบปะกับพี่น้องร่วมศรัทธานะคะแล้วก็ได้มาเอ่อ สร้างความสัมพันธ์กันในในที่ที่แบบ ในที่ที่ต่างจากที่เก่าๆอะค่ะ ค่ะแล้วก็รู้สึก เอ่อสำหรับการ Tour ในครั้งนี้รู้สึกได้อะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ทำให้เราหนักแน่นขึ้นน่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ารู้อัลฮัมดุลิลละห์นะ อันแรกก็คือที่รู้สึกก็คือ เราได้ซิลาตุรอฮีมอ่ะคือเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆที่นี่ แล้ว คือการที่เราได้รวมตัวเป็นญามาอะห์เนี่ยทำให้ อีหม่านของเราก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ผมเองในฐานะตัวแทนของสมาพันธ์นิสิตนักศึกษามุสลิมแห่งประเทศไทยก็อยากจะเรียกร้องเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับให้กลับมา ศึกษาและให้ความสำคัญ กับบทบาทหน้าที่ที่แท้จริงของพวกเราและอินชาอัลลอฮ์ ประเด็นปัญหาทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันผมเชื่ออย่างยิ่งว่าจะหาทางออกได้ และเราจะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญในภารกิจนี้เพราะเราคือ Khalifah บนหน้าแผ่นดิน
Just one big family.